สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ดวงจันทร์ ณ ต่างแดน ของคุณป้าเพนนีนะคะ คุณป้าเพนนี ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้นำเสนอคลิปวิดีโอเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวีซ่าการเกษตร เพื่อให้คุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยได้รับทราบรับชม หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปที่นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเมืองการเกษตรแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลียค่ะ เมืองนี้มีการทำการเกษตรมากมายหลายอย่าง และเมืองเมืองนี้มีชื่อเสียงในการผลิตแตงโม หรือว่าเมลอนนะคะ ค่ะ เรื่องราวของเมืองนี้จะน่าสนใจเพียงไร ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่าน รับชมติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ในภาพนี้นะคะ ภาพแรกคุณผู้ชมจะเห็นเป็นคุณตำรวจนะคะ คุณตำรวจของเมืองเมืองนี้ ส่วนภาพด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะ น่าเข้าไปพักผ่อนมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้าน ด้านบนค่ะ เป็นภูมิทัศน์ของเมืองค่ะ ดูไปแล้ว เหมาะสมที่จะทำการเกษตรมากเลยค่ะ ต้นไม้เขียวขจีมาก ภาพล่างจะเห็นท้องฟ้าสีฟ้าใสชัดเจนนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นบ้านเรือนค่ะ เมืองที่เราจะกล่าวถึงต่อไป ชื่อว่าเมืองชินชิลลานะคะ สะกดด้วยตัว C H I N C H I L L A เมืองชินชิลลา มี location อยู่ห่างจากกรุงบริสเบน เมืองหลวงของรัฐควีนส์แลนด์ ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ภาพนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการแข่งขันกินแตงโมกันนะคะ แตงโมน่ารับประทานมากเลยค่ะนี่คือการแสดงแผนที่ให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าเมืองชินชิลลาตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ เอ่อ คุณผู้ชมมองดูที่ภาพแผนที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จุดเล็กๆตรงนี้ก็คือ กรุงบริสเบนค่ะ ส่วนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมก็คือเมืองชินชิลลานะคะ อยู่ในรัฐควีนส์แลนด์เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะอากาศกันดีกว่านะคะ อากาศจะร้อนหนาวเย็นขนาดไหน ค่ะ ที่คุณป้าค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ เมืองเมืองนี้ ยามหน้าร้อนอากาศไม่ร้อนมากเท่าไหร่ค่ะ สูงสุดแค่ สามสิบสองจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ แต่ว่าในช่วงฤดูหนาว อากาศที่หนาวนะคะ ต่ำสุดก็คือ สี่จุดสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็จะเกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะ ที่ของอากาศในเมืองนี้นะคะ ยามหน้าร้อนค่อนข้างยาวนานค่ะ แล้วก็จะมีเมฆเป็นบางส่วน สำหรับฤดูหนาวที่อากาศหนาวมากๆ จะมีช่วงแค่สั้นๆนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบหนาวแห้งๆ มีอากาศแจ่มใสดีค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเยี่ยมชมเมืองนี้ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนนะคะ เป็นเดือนที่เราสามารถท่องเที่ยวได้อย่างสะดวก แล้วก็อากาศกำลังดีค่ะ เมืองชินชิลลาเป็นเมืองเกษตรกรรม มีการผลิตเนื้อวัวและเนื้อหมู มีการปลูกขนสัตว์ มีการปลูกพืชสวนแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นเศรษฐกิจหลักๆในเมืองนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อสัตว์ต่างๆ หรือพืชไร่พืชสวน หรือขนสัตว์ เมืองนี้ก็ทำออกมาอย่างมีคุณภาพค่ะ ค่ะ สำหรับช่วงเดือนที่มีการเก็บเกี่ยวที่สำคัญ เดือนพฤศจิกายนจะเป็นการเก็บผลผลิตหัวหอมนะคะ ส่วนเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวแตงโมค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ดูผลแตงโมแล้วนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูแตงโมของชินชิลลานะคะ ว่าผลใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เนื้อสีแดงน่ารับประทานขนาดไหน เอ่อ คุณป้าจะแนะนำเรื่องการกีฬาแล้วก็พิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่น่าสนใจของเมืองนี้นะคะ เมืองนี้จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลักคือพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็อาจจะมีการปิกนิกด้วยนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีการเล่นกีฬาได้หลายชนิด เพราะว่ามีสนามกีฬาที่ดีนะคะ เอ่อ ประชาชนพลเมืองก็เลยได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่ มีกีฬาหลายประเภทมากๆ อย่างเช่น รักบี้นะคะ รักบี้เนี่ยมีชื่อเสียงติดระดับประเทศเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีฟุตบอล มีกีฬากลางแจ้ง มีการว่ายน้ำ มีอะไรมากมายหลายอย่างนะคะ ถ้าไปอยู่แล้ว รับรองสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ ใครสนใจอยากไปทำงานที่เมืองชินชิลลานะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่าการปลูกพืชไร่พืชสวน คุณจะเจองานเทศกาลแตงโมในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แตงโมน่ารับประทานมากนะคะ แล้วลูกก็โตด้วย เอิ่ม ชินชิลลาได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของแตงโมนะคะ เพราะผลิตได้มาก ผลิตได้ประมาณร้อยละยี่สิบห้าของผลผลิตทั้งประเทศค่ะ นี่เป็นขนาดผลแตงโมนะคะ ลูกโตโตค่ะ ใครที่ชอบทำสวนแตงโมรับรองนะคะ จะมีความสุขมากๆ มีการประกวดนางงามแตงโมด้วยนะคะ ตรงนี้คือบริเวณที่เป็นสวนนะคะ มีเกษตรกรโชว์ลูกแตงโมด้วยค่ะ รูปนี้จะเป็นรูปที่มีแตงโมกลมๆนะคะ แต่ข้างบนจะเป็นลายๆ คุณป้าเคยเห็นแตงโมแบบเนี้ยที่พังงา คุณป้าซื้อริมทางค่ะ แต่ว่าที่ที่นี่นะคะ ที่ชินชิลลาเนี่ยผลดูใหญ่กว่ามากเลยค่ะ แตงโมที่พังงามีสีเหลืองด้วยนะคะ คุณป้าคิดว่าแตงโมที่ชินชิลลาก็น่าจะมีหลายสีเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันไป คุณป้าหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับทราบข้อมูลความรู้ของเมืองชินชิลลาแล้วนะคะ ใครที่อยากไปทำงานด้วยวีซ่าการเกษตรที่เมืองชินชิลลา ก็ต้องตั้งใจนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนทุกท่านที่อยากจะไปทำงานด้วยวีซ่าการเกษตรที่ประเทศออสเตรเลีย ให้ตั้งใจจนกว่าจะถึงจุดหมายนะคะ ให้อดทนพยายาม ให้ผ่านการทดสอบ เพราะว่าเฟสที่หนึ่งมีการทดสอบค่ะ มีการทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย มีการทดสอบเรื่องทักษะงานที่สมัคร และมีการทดสอบเรื่องการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ คุณป้าอยากให้ทุกคนสอบผ่านค่ะ ส่วนทางทีมของคุณป้า ก็มีบุคลากรในการช่วยเขียนประวัติ เพื่อที่จะได้แนบไปกับจดหมายนะคะ ประวัติหรือเรซูเม่ จดหมาย แล้วก็คลิปวิดีโอ เราจะส่งไปพร้อมกันนะคะ แต่ถ้ามีการประกาศรับสมัครที่เมืองไทย โดยการกรอกใบสมัคร ทางทีมของคุณป้าก็จะช่วยแนะนำในเรื่องการกรอกใบสมัครเช่นกันค่ะ คุณป้าก็ไม่แน่ใจค่ะ ว่าจะใช้ทั้งสองวิธีเลยไหม ก็คือการกรอกใบสมัครที่เมืองไทยด้วย แล้วก็การส่งข้อมูลไปหานายจ้างค่ะ แล้วก็เรื่องการสอบด้วย ที่กล่าวไว้ว่าสอบสามอย่างนั้นนะคะ เฟสที่หนึ่ง เขาก็สอบกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาตั้งใจกันนะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถได้รับการคัดเลือกเข้าไปทำงาน และได้รับวีซ่าการเกษตรค่ะ ทางทีมของคุณป้าก็จะช่วยดูแลไปจนจบเลยค่ะ จนกระทั่งได้บินไปทำงานนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะปรึกษานะคะ สามารถแอดไลน์แล้วก็เข้ากลุ่มทาง เฟซบุ๊ก โดยดูวิธีการได้ที่คลิปที่เก้า ที่คุณป้าได้ทำให้ดูนะคะ ส่วนเรื่องไลน์นะคะ ถ้าใครแอดมา คุณป้าก็รับหมดเลยนะคะ แม้ว่าชื่ออาจจะตกหล่น แต่คุณป้าก็ค้นหาจนเจอค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ